สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ Season Change test test ทดสอบ ทดสอบเสียงนะฮะ test สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมและรับฟังนะครับ ทีมงานของพวกเรานะฮะ ทดสอบ อันนี้ไมค์ราคาถูกๆนะครับ เอามาใช้นะครับ เพราะว่าสายอันนั้นของผมไม่มีนะฮะ <laughs> ผมก็เลยได้เอาไมค์ตัวที่ถูกๆมา เพราะว่ามันเสียบตัวแพงๆไม่ได้เลยนะครับ กับสายไมค์ตัวนี้นะครับ สายไมค์เป็นสายสายโฟนนะครับ สายโฟน แต่ว่าตอนนี้ผมไม่มีไมค์รุ่นถูกๆ เออไมค์รุ่นแพงๆใช้ เออมีอยู่ แต่ว่าไม่ได้เอาสายมันมาไว้นะครับ ก็เลยได้ใช้ตัวนี้ก่อนนะครับ <laughs> ใช้ตัวนี้ก่อน สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ผมมาไลฟ์สดตอนนี้ไม่รู้ว่ามีใครยังฟังหรือเปล่านะฮะ ตอนนี้ก็เป็นเวลานะครับ ช่วงนี้ประมาณสามทุ่มกว่าโดยประมาณที่แรกว่าสิเฮ็ดคลิปครับ ก็เลย โอ้ย เบิ่งก่อนจักสิเฮ็ดคลิปอิหยังไว้เดี๋ยวมื้ออื่นจังสิเฮ็ดนะครับ มื้ออื่นพุ่นเนาะจังสิเฮ็ดนะครับ ทักทายสุผู้สุคนเด้อครับเด้อ วันนี้มาทักทายก่อนจะนอนนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ อันนี้ไมค์ตัวถูกๆนะครับ สวัสดีสิบห้าท่านนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีหนุ่มพิการตาจากเมืองลาวนะครับ ทักทายคุยกันครับ ยามดึกๆครับ ยามดึกๆนะครับ สักช่วงนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง เสียงอาจจะฮัมนิดนึงนะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะ สวัสดีคุณลุงอเนกนะครับ ส่งรูปภาพมาให้ผมดีเหลือเกิน สำหรับคุณลุงอเนกนะครับ เห็นใน Facebook <laughs> ส่งรูปภาพมาให้ผมดีเหลือเกินนะครับ <laughs> ผมก็อ่านไม่ออกว่าเป็นรูปอะไรนะครับ นะครับ เป็นไงครับ เสียงระบบเสียงชัดบ่ครับ ระบบเสียง นะครับ ทักทายกันยามเย็นๆนะครับ ยามดึกๆนะครับ สวัสดีคุณร้อยเรื่องราวนะครับ เข้ามาชมแล้ว สวัสดีครับ ผมจะดูก่อนว่าจะมีคนมาทักทายผมหรือเปล่า สวัสดีทั้งสิบแปดท่านนะครับ มืดไหมครับ <laughs> ถ้ามืดผมจังสีเอา ผมจะสีลองเปิดไฟเบิ่งนะครับ ว่ามันมืดบ่ อันนี้เป็นไมค์ราคาถูกๆนะครับ ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับ ลองดูว่าเสียงจะเป็นยังไงนะฮะ เพราะว่ามันเสียบไมค์ตัวนั้นไม่ได้ครับ มันเป็นสายเล็กนะ มันต้องคู่กับสายมันนะครับ สายโฟนผมกับบ่มีครับ ส่วนลายไปใส่ เอ็กซ์ แอล อาร์ เบิดแล้วครับ นะครับเนาะ โอ้ เปิดไฟ โอเคครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดไฟสักครู่นะครับ บ่เปิดไฟมันแนมบ่เห็นเนาะ <laughs> ผมขออนุญาตเปิดไฟสักครู่นะครับ เปิดไฟก่อน สักครู่ สักครู่ นี่ เปิดไฟก่อนนะครับ นี่ เปิดไฟแล้วนะครับ เปิดไฟแล้วเรียบร้อย โอ้ ได้สีลม <laughs> ที่แรกว่าจะเฮ็ดคลิปครับ ก็เลยว่า โอ้ ลองมาทักทายพี่น้อง เอฟ ซี ทาง YouTube เบิ่งว่าสิมีผู้ใดเบิ่งบ่นอว่าซั่นดอกว่า นะครับ ลองมา มืดเนาะ พอได้อยู่เนาะครับเนาะ เปิดไฟแล้วครับ เปิดไฟแล้วเรียบร้อยนะครับ สวัสดี ยี่สิบสอง ท่านนะครับ เอา น้องต๋อมนะครับ มาแล้ว ที่แรกว่าสิเฮ็ดคลิปนะครับ ว่าสิเฮ็ด ก็เลยลองมาทักทายพี่น้องทั้งไลฟ์สดเบิ่งนะครับ ว่าเป็นจังไดนะครับ เป็นยังไงนะครับ ลองดูระบบเสียงด้วยนะครับ ว่ามันจะเป็นสตูดิโอหรือเปล่า นะครับ นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นระบบสตูดิโอหรือเปล่านะครับ ผมก็ยังไม่ลองฟังดูเลยนะครับ <laughs> อันนี้ก็ลองไลฟ์สดเล่นๆนะครับ ทักทายทุกๆท่านก่อนจะนอน สว่างแล้ว สวัสดีครับ น้องตอมอยู่ข้างบนนะครับ เมื่อกี้เด็กน้อยกำลังดิ้นนะครับ ว่าสิเฮ็ดเพลงให้เจ้าของร้องอยู่ครับ มื้ออื่นจังค่อยสิเฮ็ด ว่าสิทักทายพี่น้องจักหน้อยก่อนจังสิขึ้นไปนอนนะครับ อันนี้ไม่ตัวราคาถูกๆนะครับ ลองมา บอกให้พี่น้องได้ฟังเบิ่งก่อน เอาเพลงสาวแหล่บ่ครับ สวัสดีครับ เพลงสาวแหล่บ่ สาวแหล่ให้สาวแหล่ <laughs> นะครับ อันนี้อยู่กับคีย์บอร์ดสองตัวนะครับ มี เอ็ก พี เอส สิบ นะครับ ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ Yamaha เอส เอ็กซ์ หกร้อย นะครับ พี เอส อาร์ เอส เอ็กซ์ หกร้อย ไก่สิได้เสียเงินอีกแล้วครับ เขาสู้ฤดูเสียเงินอีกแล้ว เพราะว่า มันจะได้ละ มันกำลังสิไปอีกแล้ว <laughs> นะครับ ก็เลยสิได้เขาฤดูเสียเงินอีกแล้ว นะครับ ที่แรกว่าสิเฮ็ดคลิปครับพี่น้อง คิดฮอดอยู่เด้อครับ ปานใดน้อสิได้ไปเล่นกับแมวล่าอีก พุ่นละครับ ยามเพิ่นเอิ้นพุ่นละ นะครับ ปีนี้ผมก็ถามเบิ่งอยู่ว่า แมวล่า สิได้เล่นบ่ <laughs> นะครับ สวัสดี โอ้ มันคือห้ำบ่ครับ มันห้ำจักหน่อยครับ มันเป็นไม้ราคาถูกครับ สายโฟนบ่มีครับ ผมลองว่า ลองเบิ่งว่าสิมีคนเบิ่งบ่นะครับ ผมก็เลยลองมาลองไลฟ์สดเบิ่งนะครับ มันมีจักหน่อยก็สิได้ไปเฮ็ดคลิปต่อ นะครับ ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับ สวัสดียี่สิบเก้าท่านแล้วนะครับ สาวแหล่เนาะ สาวแหล่เดี๋ยวผมลองสู่ฟังนะครับ ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่ สาวแหล่ครับ ชะ โอ้โอ้ ชะ กรู จะจะจะโอ้โอ้ เฮ้ยเฮ้ย ชะ ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนาตาหวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาช่างสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญพร้อมเปล่งสีอายขอฝากฮักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ อายนี้จากบ้านนามาหาน้องหวังประคองความฮักให้สดใสขอให้น้องคนดีโปรดเห็นใจหรือที่ว่าอายยากจนคนบ่มี อายสิหาเงินทองมาขอแต่งค่าดองแพงอายพร้อมสิไปขอขอให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้นวันมิว่า เอ้า มัวครับมัวมัวมัว ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่า สามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาช่างสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญพร้อมเปล่งสีอายขอฝากฮักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ อายสิหาเงินทองมาขอแต่งค่าดองแพงอายพร้อมจะไปขอขอให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้นวันวิวาห์ เป็นเดาครับ สวัสดีครูเที่ยงแอนครูออน Channel นะครับโอ้เราสอนไล่หลายไล่นะครับผมติดตามเราอยู่ สวัสดีคุณครูเที่ยงด้วยนะครับสวัสดีครูเที่ยงแอนครูออน Channel นะครับ นะครับ อันนี้ผมลองมาทักทายดูนะครับว่าจะมีคนดูหรือเปล่า เริ่มกันไปเนาะพี่น้องเลยทักทายก่อนสินอนครับ นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดียี่สิบแปดท่านนะครับโอ้มีคนเบิ่งอยู่ตอนแล้วเนาะ โอ้ทุกอย่างเริ่มเศร้าแล้ว สวัสดีทุกท่านนะครับที่กำลังเข้ามารับชมนะครับวันนี้ อุ้ยน้องตั้มเดินมาแล้ว สวัสดีทุกท่านนะครับ อุ้ย เสียงผู้ใดนอ อยู่ข้างเทิง นะครับ กำลังคิดว่าสิเฮ็ดคาราโอเกะครับ เอาคาราโอเกะ ลองเบิ่งว่าสิเฮ็ดเพลงหยังนะครับ กำลังคิดอยู่ นะครับเบิ่งว่าไลฟ์สดมันเป็นสตูดิโอบ่นะครับ ลมหนาวเจ้าสาวหาย ตอนนี้มันร้อนนะครับ <laughs> ว่ามันลมหนาว ตอนนี้มันส่งร้อนอยู่นะครับ <laughs> ครับผม เริ่มหนาวเจ้าสาวหาย สวัสดีที่ ยี่สิบเก้า ท่านนะครับ ที่กำลังอยู่ในขณะนี้นะครับ ผมเปิดไฟแล้วแจ้งแล้วบัดนี้ ขออนุญาตลาไปเฮ็ดคลิปด้วยบัดนี้ครับ <laughs> เปิดไฟแล้ว มาเช็คสภาพไปซิว่า เดี๋ยวนี้เห็นคีย์บอร์ดป่ะครับ เมื่อเห็นแต่มือผม ตอนนี้มีคีย์บอร์ดอยู่ ผมเอามาตั้งอยู่นี่สองตัวนะครับ เดี๋ยวจักหน่อยผมก็สิได้ไปเฮ็ดคลิปแล้วนะครับ ทักทายกันเข้ามานะครับ เนาะ นะครับ ทักทายกันเข้ามาครับ ว่าทางบ้านเป็นจั่งใดน้อว่าซั่นดอก สวัสดีทุกท่านนะครับที่กำลังรับชมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ อันนี้เป็นเสียงที่ผมแต่งนะครับ เปียโนนะครับ อี ดี ห้าศูนย์ ครับ อันนี้เสียงบาสนะครับ เสียงเครื่องเป่าครับ หายไปนานเลย โอ้ ซื้อเพลง สวัสดีครับ คนไกลบ้านนะครับ สวัสดี สามสิบสาม ท่านนะครับ เอากำลังว่าสิเศร้าคนขึ้นมาหลาย <laughs> นะครับ นี่เป็นเสียงของ เอ็กซ์ พี เอส สิบ นะครับ Roland เอ็กซ์ พี เอส สิบ นะครับ นะครับ สวัสดีสามสิบสี่ท่านนะครับ ที่กำลังเข้ามารับชมนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ทักทายก่อนนอนครับทุกท่านนะครับ ผู้ใดได้เลขก็ขอให้ฝันดีครับโอบาเมนผู้ใดกำลังนอนก็ขอให้ฝันดีครับ นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีสามสิบสี่ท่านนะครับ ปรากฏจะคิดถึงไหมครับ โอเคครับได้เศร้าบาทที่ดีแล้ว <laughs> คิดฮอดครับ ครับผมโอเค อ่ะ ปรากฏจะคิดฮอดครับ อาจารย์นักดนตรีเข้าขึ้นหานขึ้นพิธี นะครับจะให้ตามคำขอนะครับ อาจารย์เข้า ปรากฏใจคิดถึงครับ โอ้ ฟังเพลงเดี๋ยวมาฟังลำซ้ำเติม ให้มันซึมอยู่เรื่อยคือน้ำบ่อหิน ฟังเพลงเดี๋ยวมาฟังลำซ้ำอีกต่อ ผมสิรออยู่แล้วฟังเจ้าโปรดรับฟัง ละกิ้งไปมา ดวงจิตเพ่ง เส้งตัวเองเป็นตานาย ปากว่าเบื่อเขาหลาย บ่อยากเห็นบ่อยากพอ แต่ใจหน่อห่วงบ่หาย แผนกันเขาโหดได้ ว่าเขาหลอกว่าเขาลวง แท้ใจห่วงเห็นเขาคิดบ่เศร้าได้นอน กลุ่มมือ ดวงใจเอ๋ยทำไมได้เลยคิดถึงเขาจัง นั่งหมดความหวังเห็นเขานั่งหวังชายอื่นนั้น ภาพติดตาบอกว่าไม่ลืมมัน ไม่นานก็พันลืมแค้นแสนละอา ตั้งใจดีคืนนี้ต้องลืมเขาจริง เมื่อผู้หญิงไม่มีแต่เขาหรอกนะกัดฟันลืมเขาเลือดเข้าตา มือกายนะคิดไปได้หน่อยเดียว มีแนวเกี่ยวหัวใจของคนห้ามแล้วสุดคมกลมคือลูกกิ่งละวนวิ่งแล้วนะปากบาบาเป็นหยังนอคมขัดมวยมอมัดเจ็บแต่เข้ากำกำมาสวงมาเศร้าจอยความละน้อยทวีคุณหักตืมพอคนลืมบ่ได้มากงอยางอน วอนถึงความเมตตาเธอจะรักมากพี่จึงหวง ห่วงเธอทุกวันฉันช้ำสวงไม่มาทวงแต่มาขอคืนดี ยิ้มหน่อยนะเธอจะยิ้มหน่อยนะ อย่ารีบตัดตัดอะไรไมตรี เจ้าคือแก้วที่ประดับชีวี ขาดเธอนี้เหมือนร่างไม่มีชีวัน ละพันละมาอ่อยมาอ่อน ละพันละมาอ่อยมาอ่อน มาบ้านขอตั้งใจไม่ปากกดแต่ใจคิดถึงแต่เจ้าให้เอาโอพี่บ่สนย้ำฝ่ามนละตะเว้นแดงแดงคิดหอแท่งแองงวกพุ่นงวกพี่เสียงปากมีว่าโกเจ้าให้ได้ แต่ทั้งหัวใจ คิดถึงน้อง ขอบคุณครับป่านี่ จัดให้ครับปรากฏใจคิดถึงครับตามคำขอ ตามคำแนะนำ นะครับ โอเคครับ สบายดีครับผมสบายดีครับ คิดทอดทุกคน ถึงโดนแล้วบ่พอนะ สวัสดียี่สิบเก้าแล้วนะครับโอ้คนลดแล้ว นะครับมาเบิ่งกันสินะครับว่า <coughs> ระบบเสียงมันเป็นยังไงสำหรับ นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเฮ็ดคลิปก่อนนะครับเด้อ ผมไปเฮ็ดคลิปก่อนครับผม ขอบคุณหลายๆครับ